สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดฟักทองสังขยาจ้า อันนี้ฟักทองเฮาล้างทำความสะอาดแล้วก็ควักเม็ดควักไส้ในฟักทองนี่ออกหมดจ้า ก็มีเกลือ มีน้ำตาลมะพร้าว ใบเตย กะทิ แล้วก็ใส่ไข่ไก่สามฟองจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่ไข่สามฟองจ้ะ แล้วแตนก็สิใส่น้ำกะทิ กะทิกล่องหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่ใบเตย ใบเตยบิดๆ จักหน้อยจ้ะ ให้มันจะได้หอมๆ เนาะ จ้ะ ใส่ใบเตย เอาน้ำตาลลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อย ขยำเลยจ้ะ ให้น้ำตาลละลายจ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปกรองเลยจ้ะ ไปกรองเอาพวกเศษผงพวกนี้ออกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เฮาไปกรองไอ้ฝุ่นกรองหยังเรียบร้อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะมากรอกใส่ฟักทองเฮาเลยจ้ะ นี่ฝาไอ้แก้วกาแฟเนาะ มันจะได้สะดวกตัวซอยในการกรอกเนาะจ้ะ มันจะได้บ่เหี่ย ใส่บ่ต้องล้นคักเนาะจ้ะ ใส่แบบ ให้ถึงขอบฟักทองด้านในนะจ้ะ ประมาณนี้เนาะ จักหน่อย จักหน่อย นี่จ้ะ เฮาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เฮาใส่ภาชนะที่พอดีกับหน่วยฟักทองเฮาจ้ะ อันนี้แตนก็ได้ปิ่นโตมาเนาะ ได้ปิ่นโตมา เดี๋ยวเอาไปนึ่งเลยจ้า นี่จ้า ฟักทองสังขยาเฮาก็เสร็จแล้วจ้า นี่คือการเฮ็ดครั้งแรกจ้า รสชาตินี่พอดีเลยจ้า หวานพอดีแซ่บเลยจ้า แต่ว่าตัดบ่ค่อยเป็นปานใด มันก็เลยเป็นแบบบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า